นะครับ จัดของดีเข้าค่ายอีก หนึ่งตัวครับ ดิ้นลุก สวยครับสวยตัวนี้ โค้งสวยมากครับ ปาก ด่างยาวนิดนึงครับ เขาก็โค้งไปด้วยกันนะครับ ลายสวยครับตัวนี้ เป็นนกมงคลอีกตัวหนึ่งครับ นำเข้าค่าย ดูเล็บครับ นี่ ดูเล็บเล็บ ยอดครับเล็บ เล็บก็ยาวครับ ดูครับ ยอดครับตัวนี้ ลายก็สวย